สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผวาโควิดงดจัดงานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชฌกูฏปีหกสี่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเพจ เฟซบุ๊ก เขาคิชฌกูฏจันทบุรีแจ้งว่าประกาศอย่างเป็นทางการมติในที่ประชุมคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีออกมาแล้วให้งดจัดงานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชฌกูฏจันทบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ปีหน้าสถานการณ์ดีขึ้นผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้เขาคิชฌกูฏมีกำหนดเปิดวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชฌกูฏวันที่ แปดถึงสิบสอง มกราคม บวชเนกขัมมะ วันที่ สิบสอง มกราคม พิธีบวงสรวง และวันที่ สิบสี่ มกราคม ปิดป่าเปิดเขานอกจากนี้จังหวัดจันทบุรี นอกจากนี้จังหวัดจันทบุรียังเลื่อนการจัดงานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและกาชาดจังหวัดจันทบุรีประจำปีนี้ออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ